สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะเราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 และสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักนะคะ ตัวชี้วัดสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือถ้านักเรียนเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน100และ0นะคะ รหัสวิชาก็คือค 1.1 ป 1/4 นะคะ การบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก การบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก เราจะทำได้โดยนะคะเขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายก่อนนะคะนำจำนวนในหลักหน่วยมาบวกกันแล้วจึงนำไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่1นะคะการบวกจำนวน2หลักกับ จำนวน1หลักในรูปกระจายนะคะ วิธีที่1เขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วก็หาผลบวกประโยคสัญลักษณ์เขาให้มาว่า24บวกด้วย5 24คือตัวตั้งมี2หลักใช่ไหมคะส่วน5คือตัวบวกมี1หลักนะคะแล้วก็เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ24บวกด้วย5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรลูกประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรามาหาวิธีโดยการกระจายนะคะ24บวกด้วย5ก็จะได้เท่ากับ24กระจายออกมาได้เท่าไหร่คะถูกต้องค่ะ20บวกด้วย4ใช่ไหมคะถูกต้องแล้วก็บวกตัวบวกก็คือ5นะคะ20บวก4บวก5นะคะ คราวนี้นะคะ เรามาเอาเลขหลักเดียวกันบวกกันก่อนก็คือ4บวกด้วย5นักเรียนก็ใส่วงเล็บไปเพื่อที่จะบวกกันให้ได้ง่ายขึ้นนะคะแบบนี้นะคะ ก็จะได้ว่า เท่ากับ20บวกด้วยอะไรคะ4บวกด้วย5ได้เท่าไหร่ลูกได้9นะคะ20บวกด้วย9เห็นไหมคะก็จะง่ายแล้ว20บวกด้วย9ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ29นั่นเองนะคะดังนั้น24บวกด้วย5ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ29นะคะหรือ ประโยคสัญลักษณ์การบวกเราสามารถสลับที่การบวกได้ก็คือเอาตัวตั้งมาเป็น ตัวบวกหรือเอาตัวบวกมาเป็นตัวตั้งก็ได้นะคะ อันนี้หรือเอาตัวบวกมาเป็นตัวตั้งก็คือ5บวกด้วยเท่าไหร่คะ24ก็จะได้คำตอบ29เหมือนกันนะคะ ผลบวกนะคะนักเรียนสังเกตว่าผลบวกจะมากกว่าตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกนะคะตัวตั้งและก็ตัวบวกสามารถสลับที่กันได้โดยที่มีผลบวกเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2กันนะคะการบวกในแนวตั้ง จากประโยคสัญลักษณ์เดิมนะคะก็คือ24บวกด้วย5เท่ากับเท่าไรหรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ24คือตัวตั้ง5คือตัวบวกนะคะแล้วก็มาวางเลขให้ตรงแนวตั้งแบบนี้นะคะหลัก10หลักหน่วย หลัก10ของตัวตั้งก็คือเลขอะไรลูกเลข2หลักหน่วยตัวตั้งก็คือเลข4นะคะเสร็จแล้วเอาตัวบวกมาบวกนะคะตัวบวกมี1ตัวก็อยู่ที่หลักหน่วยนะคะตั้งให้ตรงกันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็บวกกันได้ปกติค่ะการบวกจะต้องเอาหลักหน่วยบวกกันก่อน มาบวกกันค่ะ4บวกด้วย5ได้เท่าไหร่คะ การบวกจะนับ5ไปอีก4จำนวนหรือจะนับ4ไปอีก5จำนวนก็ได้คำตอบก็จะเท่าเดิมนะคะ นับ5ไปอีก4จำนวน5แล้วอะไรลูก6 7 8 9ได้เท่าไหร่คะได้คำตอบ9ก็ใส่ให้ตรงหลักหน่วยนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาหลัก10ตัวตั้งมาบวกกับหลัก10ของตัวบวกหลัก10ตัวบวกมีไหมคะไม่มีก็แทนด้วย0นะคะ2บวกด้วย0ได้เท่าไหร่คะก็ได้2นั่นเองนะคะ ดังนั้น24บวกด้วย5ก็ได้เท่าไหร่ลูกได้29นะคะ หรือเราจะตั้งแบบวิธีลัดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะก็คือ24คือตัวตั้งบวกด้วย5คือตัวบวกนะคะตั้งให้ตรงหลักแบบนี้นะคะก็บวกกันปกติหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะแล้วก็หลัก10บวกหลัก10ก็จะได้เหมือนกันไหมคะได้เหมือนกัน24บวกด้วย5ก็จะได้คำตอบเท่ากับ29เหมือนกันนะคะ การบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักเราจะใช้วิธีการบวกในหลักเดียวกันเข้าด้วยกันนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ลูก24บวกด้วย5ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้29นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้อง ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาก็คือ63บวกด้วย4นะคะเราจะหาวิธีการบวกโดยการกระจายนะคะเราก็จะกระจายเลข2หลักนั่นก็คือ 63 63 กระจายได้ว่าอะไรลูกก็คือ 60 บวกด้วยอะไรคะบวกด้วย 3 นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเลขที่มีหลักเดียวบวกกันก่อนนั่นก็คือ 3 บวกด้วยตัวบวกก็คือ 4 3 บวกด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะจะนับ 3 อีก 4 จำนวนหรือนับ 4 ไปอีก 3 จำนวนก็ได้นะคะนับ 4 ไปอีก 3 จำนวนก็ชูขึ้น 3 นิ้ว 4 แล้วอะไรคะ 5 6 7 ได้เท่าไหร่คะก็ได้ 7 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 60 บวกด้วย 7 นะคะ 60 บวกด้วย 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 67 นะคะแบบนี้ง่ายไหมคะง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการบวกตามแนวตั้งกันบ้างนะคะการบวกตามแนวตั้งสำหรับเลข2หลักกับเลข1หลักนะคะแนวตั้งจะประมาณนี้นะคะ ครูบอกว่าเวลาบวกต้องบวกหลักไหนก่อนลูกหลักหน่วยถูกต้องค่ะเอาหลักหน่วยข้อแรกนะคะ41บวกด้วย8 41คือตัวตั้งหลักหน่วยตัวตั้งคือเลขอะไรคะเลข1ถูกต้องค่ะหลักหน่วยตัวบวกคือเลข8ก็เอา1บวก8 1บวก8ได้เท่าไหร่คะนับ8ไป1จำนวน8แล้วอะไรลูก8แล้ว9ก็ได้9แล้วเขียนให้ตรงนะคะเขียนให้ตรงตัวบวกเสร็จแล้วก็หลัก10ตัวตั้งบวกกับหลัก10ของตัวบวกหลัก10ตัวบวกมีไหมคะไม่มีก็แทน0 4บวกด้วย0ได้เท่าไหร่ลูกก็ได้4แบบนี้เข้าใจไหมคะ41บวกด้วย8ก็ได้เท่ากับ49นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกช่องค่ะ70บวกด้วย3เหมือนเดิมค่ะเอาหลักหน่วยบวกกันก่อนหลักหน่วยตัวตั้งคือเลข0บวกกับหลักหน่วยตัวบวกก็คือ3 0บวกด้วย3ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้3นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเอาหลัก10ของตัวตั้งบวกกับหลัก10ของตัวบวกหลัก10ตัวบวกมีไหมคะไม่มีก็แทนด้วยเลข0ถูกต้องค่ะ7บวกด้วย0ได้เท่าไหร่คะก็ได้7นั่นเองนะคะ70บวกด้วย3ก็ได้คำตอบเท่าไหร่คะ73นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมคะการบวกเลขจำนวน2หลักกับ1หลักโดยวิธีกระจายตามแนวนอนแล้วก็ตามแนวตั้งพอเข้าใจนะลูกถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันในหนังสือนะคะให้นักเรียนเปิดหน้าที่134ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ หน้าที่ 134 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์เขาให้มาว่า 45 บวกด้วย 2 45 คือตัวตั้งซึ่งเป็นเลข 2 หลักใช่ไหมคะ บวกด้วย 2 คือเลขหลักเดียวใช่ไหมคะ เราก็มาทำวิธีบวกนะคะ 45 แล้วก็กระจายได้ว่า 40 บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย 5 นักเรียนก็เขียนลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราเอาเลขหลักเดียวมาบวกกันก็คือ 5 กับอะไรคะ 5 กับ 2 บวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 ก็ใส่ช่องใส่เลข 7 นะคะ ก็จะได้ว่า 40 บวกด้วย 7 จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ 47 นะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ส่วนข้อที่ 5 มันเป็นแนวตั้งการบวกตามแนวตั้งนะคะ ก็คือการบวกตามแนวตั้ง ก็เอาหลักหน่วยบวกกันก่อน หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักหน่วยตัวตั้งบวกหลักหน่วยกับตัวบวก ก็คือ 2 บวกด้วย 8 นับ 8 ให้อีก 1จำนวนก็ได้เท่าไหร่คะ 8 แล้ว 9 ก็ได้ 9 ใส่ให้ตรงหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหลัก 10 ของตัวตั้งบวกกับหลัก 10 ของตัวบวก หลัก 10 ตัวบวกมีไหมคะ ไม่มีก็แทน 0 2 บวกด้วย 0 ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้ 2 นั่นเองนะคะ 21 บวกด้วย 8 ก็ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 29 นั่นเองนะคะ ข้อ 6 ข้อ 7 นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะคะ ว่าถูกหมดหรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนคนใดสามารถทำถูกหมด ก็แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ถูกหมดทุกข้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้เองนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ